อะมาสายนะ อย่าให้ฉันรอในที่คนเยอะแบบนี้สิ
รถไฟดีเลยน่ะ ขอโทษทีนะ
รู้งี้ฉันน่าจะเงียบสักหน่อยดีกว่า ถ้ารู้ว่าจะมาช้าแบบนี้นะ
เอ๋ นี่เธอไม่ได้นอนเลยเหรอ
เล่นดีไปดีจะลืมตัวไปเลยว่าเช้าแล้วนะ
โอซากะ นานามิ เพื่อนเกมเมอร์ผู้หญิงที่ผมรู้จักผ่านเกมออนไลน์ เธอเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว และนี่ก็เป็นครั้งที่2ที่เรานัดเจอกัน เธอเป็นคนแบบนั้นแหละ แต่เหมือนว่าวันนี้มีที่ที่เธออยากจะไปอยู่ แล้ววันนี้อยากจะไปที่ไหนล่ะ แต่เหมือนเธอเริ่มจะสนใจโลกภายนอกขึ้นมานิดหน่อยแล้ว
เกมตู้
เอ๋ หรือเปล่า
reaction แบบนั้นอะไรนะ ฉันจะไปเล่นเกมตู้มันแปลกขนาดนั้นเลยหรือไง
เอาจริงๆก็ไม่หรอก เหมาะกับเธอดีล่ะ
เอาเถอะไปกัน โอ้ แล้วถ้าเจอพวกกุ้ยฉันฝากนายจัดการตอนฉันวิ่งด้วยล่ะ
จะบ้าเหรอ หา นี่ ตรงนั้นตู้ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
รู้แล้วล่ะ วันนี้อยากมาถ่ายรูปสติกเกอร์นะ
งั้นเหรอ แต่ว่านี่เรากำลังพูดถึงเธอนะ ฉันนึกว่าแค่จะมาเล่นเกมกันซะอีก
แต่ว่านั่น ยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่หลังก็ได้
กะแล้วเชียว
เอาเถอะนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปสติกเกอร์กัน
เฮ้ อย่าดันสิ แล้วทำไมถึงต้องยึดติดกับการถ่ายรูปคู่ขนาดนั้นด้วยล่ะ
นั่นนะ คือว่า การถ่ายรูปคู่เป็นการสร้างมิตรภาพแบบเพื่อนไม่ใช่เหรอ บนเน็ตเขาบอกมาแบบนั้นนะ
แต่ว่ามาบอกกันอย่างนี้มันก็ไร้ความหมายนะสิ ก็ดีใจอยู่หรอกนะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ถ่ายรูปด้วยกันอย่างสนุกสนาน